พาชมไปตะลุยที่จังหวัดกาฬสินธุ์กันสักหน่อยนะคะ เพื่อไปสัมผัสซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งเดียวในภาคอีสานค่ะดีดี้กำลังพูดถึงงานบุญบั้งไฟล้านลุยทะเลโคลนว่าแต่ภายในงานจะมีอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจบ้าง ต้องตามไปพิสูจน์ให้ถึงที่ค่ะ ว้าว มาแล้วคุณผู้ชมนี่คือความสวยงามตระการตาของขบวนแห่บุญบั้งไฟล้านลุยทะเลโคลนซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งเดียวในอีสานค่ะ จัดขึ้นที่เทศบาลตำบลคำเหมือดแก้วอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์เด้อจุดเด่นของงานนี้นะคะอยู่ที่การตกแต่งบั้งไฟ และขบวนรถแห่บั้งไฟแบบประยุกต์ ในรูปแบบของความพอเพียง ตามแนวพระราชดำริปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ และขบวนนางรำเซิงบั้งไฟบูชาพญาแถน สิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งฝนนี่คุณผู้ชมตามความเชื่อ เพื่อดลบันดาลให้ฝนฟ้านั้นตกต้องตามฤดูกาลนั่นเองค่ะ และนี่เลย ก่อนที่จะมาถึงไฮไลท์สำคัญอยู่ที่การจุดบั้งไฟล้านทะยานขึ้นฟ้าบูชาพญาแถนอย่างที่เห็นค่ะ นี่เลยนะ พร้อมกับโปรยฝนเทียมหรือฉีดน้ำจากรถดับเพลิงเทศบาลแบบนี้แหละค่ะ ให้เด็กและผู้ใหญ่ได้เล่นน้ำกันให้ชุ่มฉ่ำหัวใจอย่างที่เห็น รวมไปถึงกิจกรรมนี้ก็เป็นทีเด็ดเหมือนกันคุณผู้ชมนั่นก็คือเล่นทะเลโคลนหนึ่งในกิจกรรมที่เป็นสัญลักษณ์เรียกฝนให้ตกตามฤดูกาลเราก็จะเห็นชาวบ้านที่แปลงโฉมมาเป็นซูเปอร์ฮีโร่สไปเดอร์แมนก็ดีนะ ลงมาเล่นโคลนแกล้งเพื่อน บรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสนุกสนานอย่างที่เห็นค่ะ เราไปเจอคุณสนิทราชศรีโสมนะคะ เป็นชาวบ้านคำเหมือดแก้ววัย 65 ปีท่านนี้เล่าให้ฟังนะคะว่า งานประเพณีบุญบั้งไฟ ถือเป็นงานประจำปีที่สำคัญของพี่น้องชาวอีสานนะคะ เป็นงานบุญตามที่ 12 คอง 14 นิยมจัดระหว่างเดือน 6 เดือน 7 ซึ่งเป็นช่วงเริ่มต้นฤดูฝนนั่นเองค่ะ ซึ่งพี่น้องชาวอีสานมีความผูกพันกับธรรมชาติ และส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมค่ะ โดยต้องอาศัยน้ำฝนเป็นปัจจัยหลักในการหล่อเลี้ยงพืชผล สัตว์เลี้ยง และการอุปโภคบริโภค จึงเป็นที่มาของการสืบสานประเพณี บุญบั้งไฟล้านลุยทะเลโคลน ที่ล่าสุดขึ้นแท่นเป็นซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งเดียวในแดนอีสานไปแล้วละจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ